สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมช่างไก่แล้วก็เครื่อง Acer นะครับผมตัวนี้เป็น Aspire Nitro หรือเปล่า ไม่ใช่ครับอ๋อเป็น VX 15เป็นตัว gaming นะครับผม สำหรับรุ่นนี้อาการที่มานะครับผมอาการยอดฮิตเลยคือ บริเวณขาจอนะครับผม body แตกนะครับ body จอแตกหรือหักนะครับผมตอนนี้เรา ได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ประกบเนียนกริบเลย อันนี้แตกฝั่งนี้นะครับ เราได้ทำการซ่อมนะครับผมใช้งานเรียบร้อย แล้วก็คลายน็อตให้มันจอมันเบาขึ้น นะครับผมเพื่อไม่ให้มันเกิดการตึงเหมือนจากที่โรงงานเขาผลิตมานะครับผม ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ รุ่นนี้หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับผมที่เป็น body จอแตกก็สามารถนำเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ